อ่ามาก็ part ที่เจ็ดแล้วนะครับ สวัสดีครับผม Greatoc ครับผม วันนี้เราอยู่เกม Terraria นะครับ อ่าดูซิว่าคุณเกตเขาจะรอดไปได้หรือเปล่านะครับ อะไรมันเยอะขนาดนี้วะ โอ้โอ้เก้าเลยเหรอ กินยาแป๊บ ตกไปตายป่ะวะเนี่ย มันมองไม่ได้นี่หว่า ต่อเอานะกัน อุ๊ อุ้ย โอ้หือ เสียงเหมือนเพลงดัดแปลงเลยนอ เลยนอนอโอ้ยไม่ไหวละต่อบล็อกต่อบล็อก เอา สู้บอสอันนั้นคนเดียวไม่น่าไหว อืม อ๋อ ออกเซิร์ฟเข้าใหม่ก่อนนะกัน defense แค่เจ็ดเองน้อยมาก หนทางยังอีกยาวไกล มันจะหมดกลางคืนแล้วนี่หว่า วิ่งไปเกต็อก โหวต PewDiePie โอ้ยไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ ตอนนี้ผมจะไปหาเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้หนังสือเวทนะครับ อันนี้ตอนที่เราเข้าไปเมื่อกี้ กระโดดทึบ ชึบ ชึบ โอเค โอ้ย เมื่อยจริงๆ เราจะวิ่งต่อไป ครั้งที่แล้วเราสำรวจ แล้วก็ตายตรงนู้นทะเลทราย หวังว่าจะไม่มีพายุนะ เอ ตรงนี้ เอามันลามตรงนี้แล้วเหรอเนี่ย ที่เราต่อบ้านน่าจะใช่ แย่จริงๆ ลามได้ไงเนี่ย นายนี่มันแย่จริงๆเลยนะ โอ้ อุ้ยเป็ดอีกแล้ว ที่เดิม อือหือ แน่นอนว่าที่เดิม โอ้ เสียเลือดสิบหก จังหวะนี้คุณเกตวิ่ง วิ่ง โอ้โห ไม่เข้าเส้นชัย มันมีเส้นชัยที่ไหนเล่า โอ้ยังอยู่อีกนะเนี่ย ต้องสร้างบ้านเพิ่มแล้วมั้ง เดี๋ยวขยายบ้านด้วย เออ มา ไปชึบ ชึบ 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 โอ้ อ๋อ เช้าแล้วเหรอเนี่ย แม่ เร็วจริงๆ กลัวบ้าล่ะ มีดาบน้ำแข็งนะเฮ้ย กลัวบ้าล่ะ กลัวบ้าล่ะ กลัวไปเลยละสิ กลัวเราละสิ แม่ไม่มี monster กล้า โอ้โห ให้บ้านเองเล่น ทำไมมันมีพายุทรายวะ เนี่ย ขอไปหน่อย Divine move you allow ทำไมเดินไม่ได้วะเนี่ย ชึบ อึบ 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 ชึบ ชึบ โอ้ มีความพยายาม ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น โห ค่อย ค่อยๆไหลด้วย อือ โอ้ย มันวาร์ป มันวาร์ป หืม ขอตัดนะครับ มันแหลก เอ้า แค่นี้เหรอ คือเมื่อกี้ตอนที่ผมตัดผมยืนอยู่แถวๆนี้เว้ย แล้วแล้วผมก็เดินมา ตึ๊บ ถึง คืออะไรวะ โคตรงง เอ้ย เห็ด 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 โอ้ย รวย รวย รวยแล้ว ไกลปะเนี่ย โอ้ ตอนนี้นี่ประมาณครึ่งแมปได้ ตัดไม้ทำลายป่า โอ้โห ทะเลทรายอีกแล้ว บัดโท เพิ่งออกมาได้อยู่ยกยก เฮ้ย ไม่นะเกมเกมไปไหนเนี่ยกินข้าวทำไม กินข้าวซะดึกเลย แหม่ ต้องตัดต้นไม้ทำลายป่าสักนิด ต้นไม้มันเยอะเกินไป อืม โอ้โอ้โอ้ยแหม่ รู้สึกแหลกจริงๆเลย แต่ก็เดินชิวๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอ้โดนหลอยหลัง หวานหวานหวานชึบ เกาะขึ้น เฮ้ยด้านหลังตามมา นี่มันตัวที่เราเจอเมื่อตอนนั้น มันจะตามมา มันยังตามมาอยู่ มันยังไม่เลิกตาม กลับบ้านเองไปกลับบ้านเองไปเออเออกลับบ้านกลับบ้าน ไปชึบ โอ้ติด เฮ้ยด้านล่างนั่นมีกล่อง กล่องนั่นมันช่างน่าสนใจเหลือเกินมันดึงดูดมันดึงดูดสายตาผมไปหมดแล้ว โอ้ โอ้เฮ้อ ไม่ทำอะไรวะเนี่ยวายลบ เฮ้ย นี่มันเครื่องสแกนเรดาร์ ไม่มันดราก้อนบอลชัดๆ Detect enemy around you อะไรวะ ให้เห็น enemy อะ เวลาตอนกลางคืนอะไรเงี้ยรอบๆตัวเรา มันไม่ได้เขียน at night ด้วยเด เฮ้ยกอง โอ้ยกระจกกลับบ้านก็ไม่มีอีกแล้ว ขอขุดหน่อยแล้วกันที่บ้านไม่ค่อยมีกล่อง รวยกล่องแล้วโว้ยโอ้ทะเลทราย มาแล้วครับ พายุแห่งความสิ้นหวัง อย่า เฮ้ยชึบเฮ้ยชึบเฮ้ย เฮ้ยชึบอ๋ออ้าวหมดแล้วเหรอ เฮ้ยนี่ไง โอ้โหฉันรักแกมาก เอา โดยา สมุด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  เอ็งไม่มีให้ตูเลย ในแมปบ้านี่โอ้ยลงไปก็โดนการเดียนตะฆ่าตาย เอาไงดีวะ โอ้อุตส่าห์มาหาสมุด โอ้ยสงสัย เครียดจังเลย เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลก่อนว่ามันหายังไง กันแน่นะครับ อ่าเจ้านายของฉันไม่สามารถตื่นขึ้นเวลากลางวันกลางวันได้ แล้วครับผมหาข้อมูลมาแล้วนะครับเกี่ยวกับ Water Bolt ของเกมก็มาแล้ว เสียงนี่อย่างหล่อเลย มันยังอยู่อีกเหรอเนี่ย อยู่ที่เดิมเลยนี่หว่า โหยรอนานจริงๆ รอไม่ไหวแล้ว เมื่อไหร่จะกลางคืนเนี่ย
เกมมันประสาทไหมมันเป็นประสาทหรืออะไรวะน่ะ
เป็นปราสาท
ซ้ายอะไปปะ
ก็เราอยู่ปราสาทเนี่ย
ฮะ
ใช้ item warp มาหาเราดิ มันมีอยู่ในกล่องอะ
เกมอยู่ในบ้านเอาอยู่ปราสาทเหรอ
เออแต่ยังไม่ได้ฆ่าบอส ลงไปไม่ได้ ก็บอสเนี่ยแหละที่เรา
มันมี item warp เหรอ
เออมันเขียนว่า teleport to your friend อะ กดไปดิ มันเขียน teleport to your friend อะของยา มันเป็นยา อยู่ในกล่องอะสักกล่องหนึ่งอะเราว่า อืม
เออแหลก
มาสิ มาสิ
ได้ของเยอะปะ
อะไรได้ของเยอะ
มันจะชื่อว่าอะไรนะ
มันชื่อ Wormhole Poison อะ
Wormhole Potion Teleport to Party
มีไหม
มีมีสี่ขวดใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน เข้าเข้าทีมเขียวก่อนนะ มันได้ได้ teleport teleport ได้
เข้าไงอ่ะ
กดตัว E กดตัว E
เปิดตัวแล้ว
กดตัว E ของของเกมอ่ะ
เอาไงต่อ
เราเห็นด้านขวาไหม ตรงเครื่องสวมใส่มันจะมีพวกป้ายเขียวป้ายฟ้าม่วงเหลืองอ่ะ
เออ
กดเขียวๆอ่ะ อ่า เราว้ามาหาเรา
จะว้าไปไงวะ กดแมปเหรอ
อ่า น่าจะใช่
แกอยู่ฝั่งไหน
ซ้าย
โห ไป
อืม มาเนี่ย
อ้าว เอ้ยแล้วมันตัวอะไรที่มันยืนอยู่อะ เอ็น พี ซี เหรอ
อืม
เอ้ยโคตรโหดเลย
ต้องช่วยตัวนี้ก่อนถึงมันจะไปขายของให้บ้านเรา เกมอย่าไป
ช่วยทำอะไร
อย่าลงไป ฆ่าฆ่าบอสมันอะ
ทำไมอะ
หัวหน้ามันไม่ให้ไปไหนไง
ขอของมาเนี่ย
ฮะ
มีของไหม
ของทำไมอะ
ขอมากเดี๋ยวสู้กับบอสไม่ไหว
ไม่มีอะ
ไม่มีเหรอ
อืม
มึงได้ลงป่าไปแล้ว
ไม่ไม่ได้ลงป่า
ไม่ได้ลงไปดันไหม
ครั้งที่แล้วลงแล้วก็ตาย อืม ไหวอยู่แล้ว
เมื่อไหร่จะมืดเนี่ย
ยังไม่เที่ยงเลย
ไปที่อื่นก่อนไหม
ไปไหนอะ
แถวๆเนี้ย
ขึ้นไปข้างบนนะ
เฮ้ยดาว เห็นดาวปะ
เห็น
แล้วแต่เราขึ้นยังไงอะ
กระโดดขึ้นมา ใช้ไอเทมเกาะยัง ใส่ไอเทมเกาะยัง
เตรียมเกาะอันไหนวะ
ที่มันเป็นรูปรองเท้าหนามๆอ่ะ หืม
แต่แล้วมันก่อไงอ่ะ
อ่ะ กด spacebar ขึ้นมาดิ
โอ้โหกว่าจะขึ้นถึง
กด spacebar ค้างดิ
<laughs> เอาก็ค้างอ่ะ
เปิดนะ เปิดเปิดเองเว้ย เป็นเปิดเปิดเองค่ะ
เขาเห็นเราเพิ่มเลือดไง
กินข้าวเก็บจานดีๆดิมึงยังกินไม่หมดฟาดดิ
เกม
เอาจานไป
อย่า
ไอ้แก๊ป
กินครั้งหนึ่งเพิ่มยี่ให้ห้าสิบ
อะไรเนี่ยอาจารย์มาทำแบบนั่งอ่ะเดี๋ยวกูกอดมันเองนะ ดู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 
เจอดินแดนสีแดงว่ะเกม
การบ้าน มีมั้งไหม
เอาไงดีบีหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงเหลวไหลใหญ่แล้วนะ
เดี๋ยวค่อยไป
ทำอะไรอยู่เนี่ย เรียนเสียงขุดแร่มาไกลแล้ว
มึงนั่งกินดีๆที่ยกจานข้าวขึ้นมา
กอบลินก็สู้ไม่ได้ อืมอืมอืม เราจะให้อะไรเกมดีวะเนี่ยเฮ้ย ไม่มีเลย
จะมืดแล้ว
ยังไม่จะมืดเลย อีกตั้งเยอะ อีกตั้งนานโอ้ อืม สำหรับ part นี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะอัด part หน้า part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ part แปดป่ะวะ part แปดตอนกลางคืนนะครับ เอาไว้ตอนสู้กับบอสนะครับ อ่า เจอกันคลิปหน้าผม